เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อสั่งการจากกระทรวงมหาดไทยนะครับในเรื่องของการจัดระเบียบแหล่งท่องเที่ยวพร้อมรับนักท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับมาตรการผ่อนคลายนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับว่ามีมาตรการอะไรกันบ้างนะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้กับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ช่องสนุกเรียนรู้นะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสั่งการและประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดดำเนินการตามความเหมาะสมกับพื้นที่ได้แก่หนึ่งการสำรวจพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวโดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนควบคู่กับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะครับสอง จัดระเบียบและแบ่งสัดส่วนการใช้พื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวให้มีความชัดเจนอาทิเช่นพื้นที่ร้านค้าสถานประกอบการพื้นที่สำหรับพักผ่อนพื้นที่จัดกิจกรรมพื้นที่จอดรถหรือพื้นที่อื่นๆให้สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างเหมาะสมกำหนดมาตรการควบคุมจำนวนผู้เข้ามาท่องเที่ยวเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดและเป็นไปตามมาตรการการรักษาระยะห่างทางสังคมโดยถือหลักหลีกเลี่ยงติดต่อสัมผัสระหว่างกัน สาม อำนวยความสะดวกและบริหารจัดการระบบการจราจรรวมทั้งประชาสัมพันธ์การใช้เส้นทางให้แก่ประชาชนเพื่อลดความแออัดของพื้นที่ สี่ กำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคทั้งการรักษาความสะอาดบริเวณแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะจุดที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อกำหนดและให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่แอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรครวมทั้งกำจัดขยะในพื้นที่โดยรอบแหล่งท่องเที่ยว ห้า รณรงค์ให้ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวใช้แอปพลิเคชันไทยชนะให้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตปกติและสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ทุกภาคส่วนให้ตระหนักถึงความสำคัญและการใช้ประโยชน์ของแอปพลิเคชันในการสอบสวนโรคย้อนหลังได้นะครับนี่ก็คือข้อสั่งการของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการจัดระเบียบแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับมาตรการผ่อนคลายนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้และรับทราบข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ